ดีครับวันนี้ร้าน JB เอาเลื่อยยนต์กระทิงดำรุ่น 6000S นะครับโฉมใหม่ล่าสุดปี 2025 นะครับ เอามาถ่ายคลิปให้ดูนะครับลูกค้าบางคนสงสัยว่ามันหนักไหมเวลาเอาไปใช้ตัดแต่งกิ่งบางคนก็ไม่ใช่มืออาชีพนะครับก็กลัวว่า จะไปตัดแล้วมันจะหนักมือมันจะ หนักเกินไปใหญ่เกินไป ก็เลยเอามาชั่งให้ดูนะครับตัวนี้เป็นเลื่อยยนต์ขนาดกลางนะครับ น้ำหนักก็ประมาณนะครับประมาณที่ผมประมาณแต่วันนี้ผมจะมาชั่งให้ดูเลยนะครับประมาณ รวมบาร์โซ่รวมเติมน้ำมันเข้าไปแล้วประมาณ7กิโลอันนี้ยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เติมน้ำมันยังไม่ได้เติมอะไรเลยอันนี้คือจะแกะส่งให้ลูกค้านะครับ ก็เลยมาชั่งให้ดูก่อนชุดเดิมๆมันนี่นะครับนี่ก็มีบาร์ 11.5 โซ่แล้วก็ชุดเครื่องมือนะครับผมจะชั่งให้ดูว่า มันหนักประมาณเท่าใดนะครับลูกค้าจะได้ หายสงสัยนะครับ ตัวเครื่องก่อนเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ5 กิโลกว่าๆแล้วนะครับ ตัวนี้ ฝาครอบบาร์ แล้วก็ บาร์ 11.5 นิ้ว แล้วก็โซ่นะครับ นี่นะครับ น้ำหนักประมาณ ที่ผมประมาณไว้7กิโลนะครับรวมเติมน้ำมันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เติมน้ำมัน บาโซ่ก็ขาดตัวอันนี้อีกนิดนึงเดี๋ยวเราลองชั่งไปเลย ขาดน็อตกับ อะไรนะเขี้ยวเสือ นี่นะครับหนึ่งตัวมันก็จะมี ขนาดนี้นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ5.9 กิโลนะครับ ถ้าเติมน้ำมันไปแล้วก็ คงจะประมาณ7กิโลนะครับน้ำมันก็คือน้ำมันเบนซินข้างในนี้นะครับ แล้วก็น้ำมันหล่อโซ่นะครับ เติมน้ำมันแล้วคงประมาณ7กิโลนะครับนี่นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับรวมบาร์โซ่แล้ว7กิโลก็ถือว่าไม่หนักนะครับ ใช้งานแต่งกิ่ง หรือว่าลูกค้าไปเปลี่ยนใส่บาร์ยาวตัด งานใหญ่ๆก็ได้นะครับ โอเคนะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับรุ่น 6000S นะครับโฉมใหม่ล่าสุดโฉมเก่าก็ยังมีอยู่นะครับ มีทุกโฉมนะครับรุ่น 5200 5800 อะไรเรามีหมดนะครับ ทุกสีนะครับ ไม่หนักมือมากนะครับรองรับบาร์ขนาดยาวเครื่องแรงร้อนไม่ดับเป็นเครื่องยนต์2จังหวะ ใช้เบนซินผสม2ทีครับ สนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสินค้า พร้อมจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณมากครับ